สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกุนซือแมวล้มโต๊ะกันเหมือนเดิมครับวันนี้ครับทางกุนซือแมวนะก็จะมาวิเคราะห์บอลกันเหมือนเดิมครับก็หยิบมา3คู่ครับนะเอามาฝากหน้าช่องทาง YouTube ครับก่อนอื่นนะครับนะก็ดูผลงานที่ผ่านมาก่อนนะครับเมื่อคืนนะครับทางกุนซือแมวครับนะได้ให้บอลเต็งไป2คู่ครับก็สามารถทำเงินได้ทั้ง2คู่เลยครับนะขอแสดงความยินดีกับสมาชิกในกลุ่มกันด้วยครับคู่แรกที่ให้ไปครับนะก็เป็นทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับเปิดบ้านพบกับเลสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้ทางกุนซือแมวครับนะก็ให้ลองมาทางด้านเลสเตอร์ครับที่ราคาที่ลูกครึ่งนะครับนะสรุปสกอร์คู่นี้ครับนะจบ90นาทีครับก็เสมอไป 0-0 นะครับก็คู่นี้นะครับนะทางกุนซือแมวก็ได้กินเต็มไปครับแบบเน้นๆนะคู่2ครับก็เป็นทางด้านของโรม่าครับนะพบกับซาแลติตาน่าครับคู่นี้ครับนะทางกุนซือแมวครับก็ให้ลองมาที่ซาแลติตาน่าครับนะที่ราคาที่1ลูกครับสรุปผลคู่นี้ครับนะจบ90นาทีครับก็เสมอกันไปครับนะที่ 2-2 ครับก็กินเต็มไปทั้ง2คู่ครับนะส่วนทางด้านของบอลสดนะครับวานทางกุนซือแมวครับได้ให้ไว้10คู่ครับนะก็สามารถทำเงินได้ถึง6คู่ครับเสียแค่เพียง4คู่เท่านั้นนะครับสรุปผลงานเมื่อคืนนะครับนะก็สามารถทำเงินได้ทั้งบอลเต็งนะครับแล้วก็บอลสดนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกอีกครั้งนะครับนะวันนี้ครับนะพิเศษสุดๆครับสำหรับใครครับที่ยังไม่มีกลุ่มเชียร์ฟุตบอลกันหรืออยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวทางกุนซือแมวแล้วครับตอนนี้ครับนะในกลุ่ม VIP ของทางกุนซือแมวครับเข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายครับนะกติกาการเข้าครับมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับเพียงแค่เล่นเว็บเดียวทางกุนซือแมวเท่านั้นนะก็จะได้เข้ากลุ่ม VIP กันเลยครับในกลุ่มของทางกุนซือแมวครับก็จะมีทีเด็ดบอลเต็งให้ทุกวันนะครับตัวเต็งนะครับนะก็จะเอามาจากหน้าช่องทาง YouTube ครับทางกุนซือแมวก็จะคัด 1-2 คู่นะเพื่อมาทำเป็นบิน VIP ครับแล้วก็จะแจกจ่ายสำหรับสมาชิกหน้าช่องทางไลน์เท่านั้นนะครับในกลุ่มครับก็มีบอลสดนะครับรันกันทั้งวันนะครับนะบอลสดอย่างต่ำนะครับทางกุนซือแมวจะให้ไว้ถึง10คู่ด้วยกันนะครับสำหรับใครที่ชอบสายบอลสดนะครับหรือบอลเต็งนะไม่ควรพลาดนะครับทางกุนซือแมวครับการันตีเลยนะว่าได้มากกว่าเสียกันแน่นอนนะครับตามอาจารย์ทุกวันนะครับ30วันครับรับรองไงก็บวกแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆพี่ท่านไหนครับที่สนใจครับนะที่อยากจะเข้ากลุ่ม VIP ของทางกุนซือแมวครับเดี๋ยวทางกุนซือแมวครับนะก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างครับทางกุนซือแมวปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับเป็น @cat8899 นะครับอย่าลืมครับมีแอดนำหน้าด้วยนะ CAT8899 ครับหรือใครจะสแกน QR code ด้านบนก็ได้เลยครับนะก่อนจะมาฟังวิเคราะห์กันครับทางกุนซือแมวก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามไว้ให้กุนซือแมวด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้กุนซือแมวทำคลิปต่อๆไปนะครับมาครับแล้วก็มาฟังวิเคราะห์คู่ที่1กันนะครับนะเป็นรายการบอลพรีเมียร์ลีกนะครับนัดที่37แล้วนะครับนะระหว่างไบรตันนะครับเตรียมเปิดสนามนะครับนะอเมริกันเอ็กเพรสคอมมูนิตี้ครับต้อนรับการมาเยือนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้ครับนะก็จะทำการแข่งขันกันในช่วงเวลาตี 2ของบ้านเรานะครับแล้วก็มาดูทางด้าน Head to Head ของทั้งคู่ก่อนครับเจอกันนะครับนะ10 ครั้งหลังสุดทุกรายการครับทางไบรตันนะครับนะสามารถเอาชนะแมนซีได้1นัดครับส่วนทางด้านของแมนซีนะครับนะเอาชนะไบรตันได้ถึง9ครั้งด้วยกันนะครับ นัดล่าสุดที่พบกันนะครับนะก็เป็นศึกในการพรีเมียร์ลีกครับก็ต้องย้อนกลับไปในปีที่แล้วครับในวันที่ 22 เดือน 10นะครับนะก็เป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านเอาชนะทางไบรตันได้ที่ 3-1 นะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของผลงานนะครับนะของทั้ง 2 ทีมกันก่อนครับก็ไล่จากเจ้าบ้านอย่างไบรตันครับผลงานของพวกเขาครับนะ5นัดหลังสุดทุกรายการนะครับก็สามารถเก็บชัยได้3นัดแล้วก็แพ้ไป2นัดด้วยกันนะครับนัดที่พวกเขาแพ้ครับนะก็มีเปิดบ้านแพ้ให้กับเอเวอร์ตันที่ 1-5 ครับแล้วก็บุกมาเยือนทางนิวคาสเซิลนะครับนะก็แพ้ไปที่ 4-1 นะครับส่วน3นัดนะครับนะที่พวกเขาชนะได้ครับก็มีเปิดบ้านเอาชนะทางแมนยู 1-0 แล้วก็บุกมาชนะทางอาร์เซนอลได้ที่ 3-0 ครับแล้วก็นัดล่าสุดของพวกเขาครับนะก็เปิดบ้านเอาชนะทางเซาท์แฮมป์ตันไปที่ 3-1 ครับส่วนในการลงทุนของพวกเขาครับ5นัดหลังสุดทุกรายการนะครับก็สามารถทำเงินได้2ครั้งเสียไป2ครั้งครับแล้วก็ยกกันไปนะครับนะ1ครั้งนะครับส่วนทางด้านผลงานนะครับนะเฉพาะเกมในบ้านของทางไบรตันนะครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้3ครั้งเสมอไป1ครั้งครับแล้วก็แพ้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับนะนัดล่าสุดนะครับที่เล่นในบ้านนะครับนะก็เป็นบอลพรีเมียร์ลีกครับที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ที่ 3-1 นะครับส่วนทางด้านของการลงทุนของพวกเขาครับนะ5นัดหลังสุดนะครับเฉพาะเกมในบ้านนะก็สามารถทำเงินได้2ครั้งเสียไป2ครั้งครับแล้วก็ยกไปครั้งหนึ่งด้วยกันนะครับนะก็ต้องบอกว่าทางไบรตันนะครับผลงานการเล่นในบ้านของพวกเขาครับค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของผลงานนะครับนะของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างครับผลงานของพวกเขาครับ5นัดหลังสุดทุกรายการนะครับยังไม่เคยแพ้ใครนะครับนะเป็นการชนะไป4นัดครับแล้วก็เสมอไป1นัดนะครับนัดที่พวกเขาเสมอครับนะก็เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรอบรองชนะเลิศนะนัดที่1ครับก็เป็นทางด้านของแมนซีครับที่สามารถบุกไปเสมอเรอัลมาดริดได้ที่ 1-1 ครับส่วน4นัดนะครับนะที่พวกเขาชนะครับก็เปิดบ้านเอาชนะลีดไปได้ครับนะที่ 2-1 ครับแล้วก็บุกมาชนะทางเอเวอร์ตันได้ที่ 3-0 นะครับแล้วก็เปิดบ้านครับนะเอาชนะทางเรอัลมาดริดได้ถึง 4-0 นะครับก็เป็นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับนะนัดที่2ครับทำให้สกอร์2นัดรวมกันนะครับแมนซีครับสามารถเอาชนะทางเรอัลมาดริดได้ครับนะที่ 5-1 นะครับก็ขอแสดงความดีกับแมนซีนะครับตอนนี้ก็เข้ารอบชิงแล้วครับนะส่วนอีกนัดหนึ่งนะครับนะก็เป็นรายการพรีเมียร์ลีกครับพวกเขาก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะเชลซีได้ที่ 1-0 ด้วยกันครับในการลงทุนของพวกเขาครับนะ5นัดหลังสุดนะครับต้องบอกว่าพวกเขาทำเงินได้ถึง3นัดครับแล้วก็เสียไปแค่2นัดเท่านั้นนะครับ3นัดหลังสุดของพวกเขานะสามารถทำเงินได้ติดต่อกันเลยนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าทางแมนซีครับเป็นทีมหนึ่งนะครับนะที่น่าลงทุนมากครับส่วนทางด้านของผลงานนะครับนะเฉพาะเกมเยือนของพวกเขาครับ5นัดหลังสุดทุกรายการครับนะพวกเขาก็ยังไม่แพ้ใครครับเป็นการชนะไป3นัดครับแล้วก็เสมอไป2นัดด้วยกันครับนัดล่าสุดนะครับนะที่พวกเขาออกไปเล่นเกมเยือนครับก็เป็นศึกรายการพรีเมียร์ลีกครับที่พวกเขาสามารถบุกไปชนะทางเอเวอร์ตันได้ที่ 3-0 นะครับส่วนในการลงทุนของพวกเขาครับนะเฉพาะเกมเยือนครับทำเงินได้เพียง2ครั้งครับเสียไป2ครั้งนะแล้วก็เจ๊าไป1ครั้งด้วยกันนะครับนัดล่าสุดของพวกเขานะก็สามารถทำเงินได้ครับนะที่พวกเขาชนะเอเวอร์ตันไปที่ 3-0 นะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของอันดับตารางคะแนนกันบ้างครับก็ไล่จากเจ้าบ้านอย่างไบรตันครับตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่6ครับนะแข่งไปทั้งหมด36นัดชนะไป18เสมอไป7แล้วก็แพ้ไป11เกมเท่านั้นนะครับได้มา70ลูกเสียไป50ลูกครับนะมี61คะแนนนะครับส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับพวกเขาอยู่อันดับที่1ครับแข่งไป36นัดชนะไป28ครับเสมอไป4แพ้ไป4ครับได้มาถึง93ลูกครับแล้วก็เสียเพียงแค่ 31 ลูกเท่านั้นนะครับนะมี 88 คะแนนนะครับตอนนี้ครับทางแมนซีครับพวกเขาก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนะพอทิ้งห่างของทางอาร์เซนอลนะครับถึง 7 แต้มด้วยกันนะครับแล้วก็จะเหลือเตะครับนะเพียง 2 นัดเท่านั้นนะครับก็จะจบฤดูกาลนี้แล้วครับนะก็ขอแสดงความดีครับนะกับทางด้านแมนซีด้วยครับแล้วก็แฟนคลับของทางแมนซีนะเพราะปีนี้ของพวกเขาครับนะผลงานค่อนข้างดีครับแล้วก็มีสิทธิ์ได้ถ้วยถึง 3 ถ้วยด้วยกันครับตอนนี้พวกเขาก็ได้มา 1 ถ้วยแล้วนะเหลืออีก 2 ถ้วยครับก็เป็นรายการ FA ครับนะที่พวกเขาครับนะจะต้องไปเจออย่างคู่ปรับตลอดกาลครับอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและอีกถ้วยครับนะที่พวกเขามีสิทธิ์ลุ้นนะครับก็เป็นทางด้านของบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับที่พวกเขาจะไปเจอทางด้านอินเตอร์ครับนะในรอบชิงชนะเลิศครับตอนนี้ครับทางแมนซีนะก็ลุ้น 3 แชมป์นะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของความพร้อมนะครับนะของทั้ง 2 ทีมกันก่อนนะครับก็ไล่จากเจ้าบ้านอย่างไบรตันครับวันนี้ครับทางไบรตันครับมีรายงานตัวบาดเจ็บเข้ามาเพียบเลยครับหลักๆก็เป็นอย่างโรเบิร์ตซานเชสนะครับนะอดัมลาลานาครับที่จะไม่สามารถช่วยทีมได้นะครับส่วนทางด้านของแมนซีครับนะก็มีรายงานตัวบาดเจ็บมาเพียง1คนนะครับเป็นอย่างนาธานอาเก้นะครับนะกองหลังตัวเก่งของทีมครับที่มีการบาดเจ็บก็จะไม่สามารถช่วยทีมได้ครับส่วนทางด้านของ line up นักเตะครับแล้วก็ระบบการเล่นนะครับนะที่คาดว่าจะจัดลงในค่ำคืนนี้ครับก็ไล่จากเจ้าบ้านไบรตันนะครับเฮดโค้ชอย่างเดอเซอร์บี้ครับเตรียมจัดระบบมาแบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูครับน่าจะเป็นอย่างสเตลครับกองหลัง 4 ตัวนี้ครับทางแบ็กซ้ายครับน่าจะเป็นอย่างเอสโตวินันครับทางแบ็กขวาจะเป็นไคเชโดครับส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กวันนี้ครับน่าจะเป็นอย่างคอวิลครับคู่กับโลอิสดังนะครับส่วนด้านกลาง2ตัวครับน่าจะเป็นอย่างกิลมอร์ครับนะคู่กับปาคาสโกสนะครับส่วน 3 ตัวรุกวันนี้ครับก็จะมีอย่างมิโตมะครับแม็กอเลสเตอร์ครับแล้วก็หนูน้อยอย่างเอนซิโซครับส่วนกองหน้าตัวเป้าครับจะใช้อย่างเฟอร์กูสันนะครับส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเฮดโค้ชอย่างเป๊ปกาวิล่าครับนะเตรียมจัดระบบมาแบบ 3-2-4-1 ครับผู้รักษาประตูครับนะจะเป็นอย่างแอนเดอร์สันครับกองหลัง 3 ตัววันนี้ครับนะจะมีอย่างลูเบนดิแอสครับคายวอลเกอร์ก็ลาป็อกนะครับส่วนคู่กองกลางวันนี้ครับน่าจะเป็นอย่างฟิลิปนะครับคู่กับจอห์นสโตนนะครับส่วนด้านตัวรุก 4 ตัวครับนะทางขวาสุดจะเป็นอย่างเบลโดซิวาครับทางซ้ายสุดจะเป็นแจ็คกิลิตนะครับส่วนกองกลางตัวรุก 2 ตัวครับน่าจะเป็นอย่างกุนโดกันครับคู่กับอาวาเลสนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าครับน่าจะใช้อย่างอิลิงบาวฮาแลนด์นะครับคอยล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านราคาแฮนดิแคปวันนี้ครับเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับบุกมาต่อที่ครึ่งควบลูกครับนะอาจจะไหลลงเหลือครึ่งลูกครับส่วนทางด้านราคาสูงต่ำวันนี้ครับเปิดมาที่ 3 ลูกครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ครับราคา 1 ก็ให้เจ้าบ้านชนะอย่างไบรตันนะครับอยู่ที่ 3.74 เท่าครับส่วนราคา 2 ให้ทางด้านแมนซีชนะครับอยู่ที่ 1.81 เท่าครับก็ต้องบอกว่าครับนะราคา1คูณ2ที่ออกมาครับทางเว็บครับนะก็อวยไปทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่มีโอกาสที่จะชนะสูงกว่า 1 เท่าเลยนะครับวันนี้ครับนะเจ้าบ้านอย่างไบรตันครับพวกเขาก็จะได้เปรียบนะครับนะในการเล่นในบ้านแล้วก็เสียงเชียร์ครับส่วนทางด้านของผลงานครับนะก็ยังดูดุ้มๆดอนๆนะครับก็มีชนะไป 3 นัด แล้วก็แพ้ไป 2 นัดด้วยกันครับนะใน 5 นัดหลังสุดของพวกเขาครับ แต่ว่าผลงานในบ้านของพวกเขาครับนะต้องบอกว่าแข็งแกร่งนะครับเพราะ5นัดหลังสุดของพวกเขาครับแพ้แค่เกมเดียวครับนอกนั้นก็ชนะไป3ครับแล้วก็เสมอไป1นัดด้วยกันครับส่วนในการลงทุนของพวกเขาครับนะก็5นัดนะครับก็มีได้2นัดเสีย2นัดนะครับแล้วก็เจ้าไปนัดหนึ่งนะครับก็ยังดูดุ้มๆดอนนั่นในเรื่องของการลงทุนนะครับส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับพวกเขาก็สามารถนะครับนะรักษามาตรฐานของทีมได้ครับที่มีผลงานค่อนข้างดีเลยครับนะในเกมเยือนของพวกเขา5นัดหลังสุดนะครับก็ไม่แพ้ใครเลยครับนะเป็นการชนะไป3นัดครับแล้วก็เสมอไป2นัดด้วยกันครับส่วนผลงานในการลงทุนของพวกเขาครับนะ5นัดหลังสุดนะครับสามารถทำเงินได้3นัดติดต่อกันเลยครับต้องบอกว่าช่วงนี้ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเรื่องของการลงทุนของพวกเขาครับนะก็สามารถทำเงินได้ดีมากครับในชั่วโมงนี้ครับส่วนทางด้านของ Head to Head นะครับนะก็ต้องบอกว่าทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับค่อนข้างข่มเลยนะพอเจอกัน10ครั้งหลังสุดครับทางแมนซีครับนะเก็บชัยได้ถึง9นัดครับแล้วก็แพ้ให้ไบรตันแค่นัดเดียวครับนะนัดที่พวกเขาแพ้ไบรตันนะครับนะต้องย้อนกลับไป2ปีที่แล้วครับถ้าเป็นฤดูกาลนี้ครับนะล่าสุดครับผมดูว่าทางแมนซีครับนะดูดีกว่าทางไบรตันทุกมุมครับแต่ที่น่าสนใจครับนะคือเรื่องของ line-up นักเตะครับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับนะ drop ตัวหลักไปหลายคนมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นเควินเดอบรอยน์ครับริยาสมาเลสนะครับนะ2ตัวหลักทีมก็จะได้พักนะครับพวกเขาครับนะน่าจะเก็บตัวครับเอาไว้เจอนัดชิงทางด้านของแมนยูครับดูแล้วนัดนี้ครับนะทางแมนซีครับคงไม่เน้นอะไรครับนะน่าจะเล่นให้จบฤดูกาลไปครับเพราะพวกเขาได้แชมป์มาแล้วครับนะราคาที่ออกมาครับวันนี้ก็ค่อนข้างแปลกกันด้วยครับนะเพราะทางแมนซีครับบุกมาต่อน้อยครับนะอยู่ที่ครึ่งครบลูกครับราคาอาจจะไหลลงมาที่ครึ่งลูกนะครับผมดูแล้ววันนี้ครับนะทางไบรตันครับได้เล่นในบ้านแล้วก็เวลาเจอทีมใหญ่พวกเขามักมีผลงานที่ดีครับถ้าวันนี้ครับนะสมมุติว่าทางไบรตันแพ้ครับผมคิดว่าครับทางไบรตันครับไม่น่าจะแพ้เกิน1ลูกขึ้นไปครับดูแล้ววันนี้ครับนะทางกุนซือแมวครับขอกัดฟันนะครับลองมาทางด้านของไบรตันครับที่ราคาครึ่งครบลูกครับฟันธงมาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่2กันต่อเลยครับนะเป็นบอลไลกาสเปนครับระหว่างเรอัลมาดริดครับนะเตรียมเปิดสนามครับซานติอาโกเบนาเบลครับต้อนรับการเยือนราโยบาเยกาโนครับคู่นี้ครับน่าจะลงแข่งขันกันในช่วงเวลาเที่ยงคืนครึ่งของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้าน Head to Head ของทั้งคู่ก่อนครับเจอกัน10 ครั้งหลังสุดทุกรายการนะครับนะทางมาดริดนะครับเอาชนะได้ถึง8ครั้งครับแล้วก็ทางราโยนะเอาชนะทางมาดริดได้2ครั้งด้วยกันนะครับนัดล่าสุดที่พบกันนะครับนะก็เป็นบอลในลีกตัวเองครับก็เป็นทางด้านของราโยครับนะที่สามารถเปิดบ้านเฉือนชนะทางเรอัลมาดริดได้ครับนะที่ 3-2 นะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของผลงานนะครับนะของทั้ง2ทีมกันก่อนครับก็ไล่จากเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดครับผลงานของพวกเขา5นัดหลังสุดทุกรายการนะครับก็สามารถเก็บชัยได้2นัดเสมอไป1นัดครับแล้วก็แพ้ไป2นัดด้วยกันนะครับ2นัดที่พวกเขาชนะครับนะก็เป็นบอลถ้วยครับเป็นทางด้านของมาดริดนะครับสามารถเปิดบ้านเอาชนะโอซาซูน่าได้ครับที่ 2-1 นะครับแล้วก็มีเปิดบ้านนะครับนะเอาชนะเกตาเฟ่ได้ครับนะที่ 1-0 ครับก็เป็นบอลในลีกตัวเองนะ ส่วนนัดที่พวกเขาเสมอครับก็เปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปครับก็เป็นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะส่วน2นัดที่พวกเขาแพ้ครับนะก็เป็นยูฟ่าครับนัดที่2แพ้ให้กับแมนซิถึง 4-0 ครับแล้วก็นัดล่าสุดของพวกเขาครับนะก็บุกไปแพ้ให้กับบาเลนเซียมาอีกครับที่ 1-0 นะครับก็ต้องบอกว่าครับนะผลงานของเรอัลมาดริดครับช่วงนี้ครับค่อนข้าง drop ลงนะส่วนในการลงทุนของพวกเขาครับนะก็ไม่สามารถทำเงินได้2นัดติดต่อกันแล้วครับส่วนทางด้านผลงานนะครับนะเฉพาะเกมในบ้านของพวกเขาครับ5นัดหลังสุดทุกรายการครับนะพวกเขาไม่เคยแพ้ใครครับเป็นการชนะ4นัดครับแล้วก็เสมอไป1นัดด้วยกันครับนัดล่าสุดนะครับนะที่พวกเขาเล่นในบ้านครับก็เป็นบอลในลีกของตัวเองนะที่พวกเขาสามารถเปิดบ้านเอาชนะทางเกตาเฟ่ได้ครับที่ 1-0 นะครับส่วนในการลงทุนของพวกเขาครับนะเกมในบ้าน5นัดนะครับก็สามารถทำเงินได้ถึง3นัดครับแล้วก็เจ้าไป1นัดแล้วก็เสียแค่นัดเดียวเท่านั้นครับต้องบอกว่าการลงทุนนะครับนั้นเกมในบ้านของพวกเขาครับค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็ไว้ใจได้เลยนะครับส่วนทางด้านของผลงานนะครับของฝั่งราโยบาเยกาโนครับผลงานของพวกเขาครับ5นัดหลังสุดทุกรายการครับสามารถเก็บชัยได้เพียง2นัดครับแล้วก็แพ้ไปถึง3เกมด้วยกันครับเกมที่พวกเขาชนะครับนะก็เป็นเกมในลีกทั้งหมดครับก็มีเปิดบ้านเอาชนะบาซ่าได้ที่ 2-1 ครับแล้วก็เปิดบ้านนะครับเอาชนะบายาลิดได้ที่ 2-1 ครับส่วน 3 นัดที่พวกเขาแพ้ครับนะก็มีบุกมาแพ้ให้กับเอลเช่ที่ 4-0 แล้วก็บุกมาแพ้ครับนะให้กับเรอัลเบติสครับที่ 3-1 ครับแล้วก็นัดล่าสุดของพวกเขาครับนะก็เปิดบ้านแพ้ให้กับเอสปันยอนไปที่ 2-1 ครับ3นัดที่พวกเขาแพ้ครับนะก็เป็นบอลในลีกของตัวเองทั้งหมดนะครับส่วนในการลงทุนของพวกเขาครับนะก็สามารถทำเงินได้เพียง2นัดครับแล้วก็เสียไปถึง3นัดด้วยกันนะครับต้องบอกว่า2นัดหลังสุดนะครับนะทางราโยครับไม่สามารถทำเงินได้เลยครับส่วนทางด้านผลงานนะครับนะเฉพาะเกมเยือนของพวกเขาครับทางราโยครับนะไม่เคยชนะใครเลยครับเป็นการแพ้ถึง4เกมแล้วก็เสมอไป1เกมด้วยกันนะครับนัดล่าสุดของพวกเขาครับนะในเกมเยือนนะครับก็บุกไปแพ้ให้กับเรอัลเบติสมาที่ 3-1 นะครับส่วนในการลงทุนนะครับนะเฉพาะเกมเยือนเท่านั้นนะครับก็สามารถทำเงินได้เพียงนัดเดียวครับเสียไป4นัดครับต้องบอกว่าราโยครับนะ3นัดหลังสุดครับไม่สามารถทำเงินได้เลยครับต้องบอกว่าผลงานเกมเยือนของทางราโยครับไม่ค่อยดีนะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของอันดับตารางคะแนนบ้างครับตอนนี้ทางเรอัลมาดริดครับพวกเขาอยู่อันดับที่3นะครับนะแข่งไป35นัดชนะไป22เสมอไป5แล้วก็แพ้ไป8เกมครับได้มา70ลูกครับเสียไป33ลูกเท่านั้นนะครับมี71คะแนนนะครับส่วนทางด้านของราโยบาเยกาโน่ครับพวกเขาอยู่กลางๆตารางนะครับอยู่อันดับที่11ครับแข่งไป35นัดนะครับตอนนี้ก็ชนะไป12ครับเสมอไป10แล้วก็แพ้ไป13เกมครับได้มา42เสียไป47ลูกครับมี46คะแนนนะครับส่วนทางด้านของความพร้อมนะครับนะของทั้ง2ทีมวันนี้ครับก็ไล่จากเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดก่อนครับวันนี้ทางมาดริดนะครับนะไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บเข้ามาครับแต่ว่ามีโทษใบแดง1คนครับนะเป็นอย่างวินิซิอุสครับก็จะไม่สามารถช่วยทีมได้ในวันนี้ครับส่วนทางด้านของราโยครับนะก็ไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บเข้ามาครับมีแค่โทษใบแดง1คนเหมือนกันครับเป็นอย่างไมโอโซเลสนะครับที่จะไม่สามารถช่วยทีมได้ครับนะในวันนี้ครับส่วนทางด้านของ line up นักเตะครับแล้วก็ระบบการเล่นนะครับนะที่คาดว่าจะจัดลงในค่ำคืนนี้ครับ ทางเรอัลมาดริดครับนะเฮดโค้ชอย่างคาร์โลอันเชลอตติครับเตรียมจัดระบบมาแบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูครับจะเป็นอย่างกูตัวครับกองหลัง 4 ตัวนี้ครับไล่จากทางแบ็กซ้ายครับนะจะเป็นอย่างเฟร์นันเดสครับทางแบ็กขวาครับจะเป็นอย่างคาวาคาวครับคู่เซนเตอร์แบ็กวันนี้ครับนะจะเป็นอย่างอาราบาครับนะคู่กับมินิเตาครับส่วนด้านกลาง 3 ตัวครับนะก็นำทีมอย่างโมริสนะครับก็มีโทนี่โค้ชนะอีกคนก็เป็นอย่างเบลบัตเด้ครับส่วน 3 กองหน้านี้ครับนะก็จะมีอย่างโรดิโก้ครับคาริมเบนเซม่าก็อาเซนซิโอครับเป็น 3 ประสานนะครับนะคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้ครับส่วนทางด้านของราโยบาเยเกโนครับเฮดโค้ชอย่างอิลาโอล่าครับนะเตรียมจัดบทมาแบบ 4-2-3-1 ครับผู้3ตัวครับนะจะเป็นอย่างทีเยฟสกี้ครับกองหลัง 4 ตัวนี้ครับทางแบ็คขวาจะเป็นอย่างบัตลิวครับทางแบ็คซ้ายเป็นกาเซียครับโคเซนแบ็ควันนี้ครับนะเป็นอย่างเลเชอร์นะครับนะคู่กับคาเทน่าครับแดนกลาง 2 ตัวนี้ครับเป็นอย่างวาลาตินนะครับคู่กับโคมาซาน่าครับส่วน 3 ตัวลุกวันนี้ครับนะก็นำทีมอย่างปาราซอนครับก็มีเทโฮครับอีกคนเป็นอย่างอาวาโลกาเซียครับส่วนกองหน้าตัวเป้าครับนะจะใช้อย่างคาเมโลครับเป็นคนล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านของราคาแฮนดิแคปวันนี้ครับก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดครับนะเปิดมาต่อที่ 0.75 ครับราคาไหลลงหน้าครับอาจจะไหลถึง 1 ลูกด้วยกันนะครับส่วนทางด้านราคาสูงต่ำวันนี้ครับนะเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งควบ3ครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ครับราคา 1 ก็ให้เจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดครับชนะนะอยู่ที่ 1.63 เท่าครับส่วนทางด้านราคา2ครับนะให้ทีมเยือนอย่างราโยบาเกโนครับชนะอยู่ที่ 4.72 เท่าครับต้องบอกว่าเรอัลมาดริดนะครับนะมีโอกาสที่จะชนะครับของทางราโยครับนะถึง 2 เท่าด้วยกันนะครับต้องบอกว่าราคา1คูณ2ที่ออกมาครับนะทางเว็บครับก็มั่นใจนะครับนะว่าทางเรอัลมาดริดครับจะชนะทางราโยได้ถึง 2 เท่าด้วยกันนะครับวันนี้ครับนะทางเรอัลมาดริดครับพวกเขาก็จะได้เปรียบนะครับในการเล่นในบ้านนะครับนะแล้วก็เสียงเชียร์ครับบวกกับผลงานนะครับนะเฉพาะเกมในบ้านของพวกเขาครับค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะ5นัดหลังสุดของพวกเขาครับไม่แพ้ใครเลยครับชนะไปได้ถึง 4 เกมครับแล้วก็เสมอแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับดูจาก head to head ที่พบกันนะครับก็ต้องบอกว่าทางเรอัลมาดริดนะครับนะเอาชนะได้ถึง 8 ครั้งครับแล้วก็แพ้ให้กับราโยแค่ 2 ครั้งเท่านั้นครับส่วนทางด้านของตัวผู้เล่นนะครับทางเรอัลมาดริดนะครับนะก็ดีกว่าครับผมดูแล้วครับนะทางเรอัลมาดริดครับนะดีกว่าทางราโยทุกมุมเลยครับส่วนทางของราโยบาเยโนครับผลงานของพวกเขาไม่ค่อยดีครับนะเกมเยือนของพวกเขา5นัดหลังสุดนะครับไม่ชนะใครเลยครับนะอย่างดีสุดเสมอไป1นัดครับดังนั้นแพ้รวดครับดูแล้ววันนี้ครับทางราโยบาเกโนครับนะบุกมาเยือนกับเรอัลมาดริดครับผมดูว่าค่อนข้างสู้ยากนะครับนะเพราะมาดริดพวกเขาได้เล่นในบ้านครับค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับบวกกับผลงานของทางราโยในเกมเยือนก็ไม่ดีครับวันนี้ครับผมขอต่อไปทางด้านของเรอัลมาดริดครับที่ราคา 0.75 ครับฟันธงมาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่ 3 กันนะครับนะเป็นคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับก็บินมาที่อิตาลีครับนะเป็นบอลถ้วยอิตาลีครับรอบชิงชนะเลิศนะครับระหว่างงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับพบกับม่วงมหากาฬนะครับนะฟิออเรนติน่าครับคู่นี้ก็จะทำการแข่งขันกันในช่วงเวลา 2:00 ของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้าน head to head ของทางคู่ก่อนครับนะเจอกัน 10 ครั้งหลังสุดทุกรายการนะครับทางฟิออชนะได้ 1 ครั้งแล้วก็เสมอกันมาที่ 4 ครั้งครับส่วนทางอินเตอร์ครับนะเอาชนะได้ถึง 5 ครั้งด้วยกันนะครับนัดล่าสุดที่พบกันครับก็เป็นเกมในลีกของตัวเองนะก็เป็นทางด้านของฟิออครับที่สามารถบุกมาชนะอินเตอร์มิลานได้ที่ 1-0 นะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของผลงานนะครับนะของทั้ง 2 ทีมกันก่อนครับก็ไล่จากเจ้าบ้านอย่างฟิออเรนติน่าครับผลงานของพวกเขา 5 นัดหลังสุดทุกรายการนะครับสามารถเก็บชัยได้ 2 นัดเสมอไป 1 นัดครับแล้วก็แพ้แค่ 2 นัดเท่านั้นครับ นัดที่พวกเขาแพ้ครับนะก็บุกมาแพ้ให้กับนาโปลีครับนะ 1-0 เป็นเกมในลีกตัวเองครับแล้วก็เปิดบ้านแพ้ให้กับบาเซลที่ 2-1 ครับเป็นบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับพวกเขาครับนะก็จะไปพบของทางด้านเวสต์แฮมครับนะในรอบชิงชนะเลิศนะครับส่วน 2 นัดที่พวกเขาชนะครับนะก็มีเปิดบ้านเอาชนะอูดิเนเซ่ที่ 2-0 ครับเป็นเกมในลีกตัวเองนะครับแล้วก็บุกมาเยือนนะครับนะของทางบาเซิลครับเป็นบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกนัดที่2ครับเป็นทางด้านของฟิออครับที่สามารถบุกมาชนะได้ที่ 2-1 ครับแล้วก็นัดที่พวกเขาเสมอครับนะก็เป็นนัดล่าสุดเลยครับเป็นบอลในลีกตัวเองนะครับก็บุกมาเสมอกับโตริโน่ไปที่ 1-1 ครับส่วนในการลงทุนของพวกเขาครับ5นัดหลังสุดนะครับสามารถทำเงินได้2นัดยกไป1นัดครับแล้วก็เสียไป2นัดด้วยกันครับแต่ต้องบอกว่า3นัดหลังสุดของพวกเขาครับนะสามารถทำเงินได้2เกมแล้วก็เจ้าไปเกมเดียวครับนะยังไม่เสียเลยครับของทางฟิออนะส่วนผลงานครับนะในบอลถ้วยนี้ครับพวกเขาครับนะก็สามารถบุกมาชนะเคโมเซ่ได้ที่ 2-0 ครับแล้วก็นัดที่2ครับนะก็เปิดบ้านเสมอกับทางเคโมเซ่ที่ 0-0 ครับทำให้สกอร์รวมกัน2นัดนะครับนะฟิออก็เข้ารอบชิงนะครับที่สกอร์ 2-0 นะครับส่วนทางด้านของผลงานนะครับนะของทางอินเตอร์มิลานนะครับผลงานของพวกเขา5นัดหลังสุดทุกรายการนะครับนะก็สามารถเก็บชัยได้4นัดครับแล้วก็แพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับนัดที่พวกเขาชนะครับนะมีบุกมาชนะโรม่าที่ 2-0 แล้วก็บุกมาชนะทางเอซีมิลานที่ 2-0 นะครับนะเป็นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็เปิดบ้านเอาชนะซัสโซโลได้ที่ 4-2 ครับเป็นเกมในลีกตัวเองแล้วก็นัดที่2ครับนะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับพวกเขาสามารถเปิดบ้านเอาชนะเอซีมิลานได้ที่ 1-0 ครับทำให้สกอร์2นัดรวมกันครับนะทางอินเตอร์มิลานสามารถเอาชนะเอซีมิลานได้ที่ 3-0 ครับตอนนี้ครับทางอินเตอร์มิลานครับนะก็สามารถเข้ารอบชิงได้ครับที่จะไปเจอทางด้านของแมนซีนะครับส่วนนัดที่พวกเขาแพ้ครับนะก็เป็นเกมล่าสุดครับเป็นเกมในลีกของตัวเองนะครับก็เป็นการบุกไปเยือนนะครับนะแพ้ให้กับนาโปลีที่ 3-1 นะครับส่วนในการลงทุนของพวกเขาครับ5นัดหลังสุดตัวการครับนะสามารถทำเงินได้ถึง4นัดติดต่อกันครับแล้วก็เสียแค่นัดเดียวครับนะก็เป็นนัดล่าสุดของพวกเขาครับเกมในลีกนะส่วนผลงานครับนะในบอลถ้วยครับในรายการนี้ครับพวกเขาก็มีบุกมาเสมอทางยูเวนตุสครับที่ 1-1 ครับแล้วก็นัดที่2นะครับนะก็เปิดบ้านเอาชนะยูเว่ได้ที่ 1-0 นะครับทำให้สกอร์2นัดรวมกันนะครับนะทางอินเตอร์ชนะได้ที่ 1-0 นะครับก็เข้ารอบชิงนะครับมาเจอทางฟิออนะส่วนทางด้านความพร้อมนะครับนะของทั้ง2ทีมนะครับก็ไล่จากทางฟิออครับวันนี้ทางฟิออครับมีรายงานตัวบาดเจ็บเข้ามา1คนครับเป็นอย่างซิลิกูครับนะที่มีการบาดเจ็บจะไม่สามารถช่วยทีมได้ครับส่วนด้านอินเตอร์มิลานครับมีรายงานตัวบาดเจ็บเข้ามา2คนนะครับเป็นอย่างมิลานสกิเนียครับกับเอริกมาติกตยานนะครับ2ตัวหลักของทีมครับที่มีการบาดเจ็บจะไม่สามารถลงได้ครับส่วนทางด้านของ line up นักเตะครับแล้วก็ระบบการเล่นนะครับนะที่คาดว่าจะจัดลงในค่ำคืนนี้ครับก็ไล่จากเจ้าบ้านอย่างฟิออเรนติน่าครับ เฮดโค้ชอย่างวินเซนโซครับนะเตรียมจัดระบบมาแบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูครับนะจะเป็นอย่างปิเอโต้ครับนะตาแลซิอาโนครับส่วนกองหลัง4ตัววันนี้ครับทางแบ็กซ้ายครับนะจะเป็นอย่างลิบากี้ครับทางแบ็คขวาจะเป็นอย่างโดโดครับส่วนคู่เซนเตอร์แบ็คครับน่าจะเป็นอย่างอีกอร์ครับคู่กับมิเลนโควิดนะครับส่วนแดนกลาง3ตัวนี้ครับน่าจะเป็นอย่างอัมมาบัตครับแล้วก็มีโบนาเวนตูราครับอีกคนก็เป็นคาสโตวิลลี่ครับนะส่วน3กองหน้านี้ครับก็จะมีอย่างอีโกเน่ครับมีอย่างนิโคลัสครับนะกอซาเลสก็อีกคนเป็นอย่างคาเบาครับนะคอยลาดข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านของอินเตอร์มิลานครับเฮดโค้ชอย่างอิซากิครับนะเตรียมจัดบทมาแบบ 3-5-2 ครับผู้รักษาประตูครับจะเป็นอย่างโอนานาครับกองหลัง 3 ตัวนี้ครับจะมีอย่างดาเมียนครับเซอร์บี้ก็เป็นบัสโตนี่ครับยืนเป็น3เซนเตอร์แบ็กนะส่วนแดนกลาง 5 ตัวครับทางขวาสุดจะเป็นอย่างดัมฟรีสนะครับทางซ้ายสุดก็เป็นอย่างดิมาโก้ครับนะส่วนตัวรุก 3 ตัวครับนะก็จะมีอย่างอาคาโลกูครับโบโซวิตแล้วก็บาเลล่าครับนะส่วน 2 กองหน้าวันนี้ครับจะเป็นอย่างลิตาโลมาติเนสครับคู่กับอเดเซโก้ครับคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านของราคาแฮนดิแคปวันนี้ครับเป็นทางด้านอินเตอร์มิลานครับนะเปิดมาต่อที่ครึ่งลูกครับราคาอาจจะไหลลงล่วงหน้าครับนะอยู่ที่ 0.25 หรือราคาปปนะครับส่วนทางด้านราคาสูงต่ำนี่ครับเปิดมาที่2ลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ครับราคา 1 ก็ให้ทางอินเตอร์มิลานนะครับนะชนะอยู่ที่ 2 เท่าครับส่วนราคา 2 ก็ให้ฟิออชนะอยู่ที่ 3.66 เท่าครับนะแต่เวียก็มองว่าครับนะทางอินเตอร์มิลานครับมีโอกาสที่จะชนะครับสูงกว่า 1 เท่าด้วยกันเลยนะครับนะดูจากราคาที่ออกมาครับต้องบอกว่าค่อนข้างสูสีกันมากครับนะทั้งคู่ก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับที่จะได้ 2 ถ้วยกันทั้งคู่ครับทางฟิออครับนะก็ลุ้นคอนเฟอเรนซ์ลีกครับนัดชิงแล้วก็บอลถ้วยอิตาลีนัดนี้ครับส่วนทางอินเตอร์ก็เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับกับรายการนี้ครับต้องบอกว่าทั้งคู่ครับนะก็อยากจะได้ถ้วยนี้กันหมดนะครับส่วนตัววันนี้ครับนะผมดูว่าทางอินเตอร์มิลานครับพวกเขาก็จะได้เปรียบนะครับนะในด้านของตัวผู้เล่นนะครับแล้วก็ head to head ที่พบกันนะครับทางอินเตอร์มิลานครับนะค่อนข้างคมกว่าฟิออครับเจอกัน 5 ครั้งหลังสุดครับมิลานเก็บใช้ได้ถึง3นัดครับเสมอไป 1 นัดนะแล้วก็ทางฟิออครับเอาชนะได้แค่ 1 นัดเท่านั้นนะครับบวกกับผลงานครับนะทางอินเตอร์ครับค่อนข้างดูดีกว่าด้วยครับนะเพราะ5นัดหลังสุดของพวกเขาครับนะแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับที่แพ้ให้กับจ่าฝูงอย่างนาโปลีครับที่ได้แชมป์ไปแล้วครับตอนนี้แต่ว่าฟิออนะครับนะพวกเขาครับในการลงทุนนะ3นัดหลังสุดของพวกเขาครับนะสามารถทำเงินได้ถึง2นัดแล้วก็เจ้าไปนัดหนึ่งครับยังไม่เสียนะครับนะเรื่องของการลงทุนครับผมดูแล้ววันนี้ครับราคานี่ครับค่อนข้างเล่นยากครับนะวันนี้ทางกุนซือแมวครับขอหนีไปเล่นราคาสูงต่ำครับราคาสูงต่ำที่เปิดมาครับอยู่ที่2ลูกครึ่งครับคู่นี้ครับนะ head to head เจอกันล่าสุดนะครับนะชนะกันไปแค่เม็ดเดียวเท่านั้นนะครับผมดูแล้ววันนี้ครับนะทั้งคู่ครับนะน่าจะเฉือนชนะกันไปครับนะที่1เม็ดครับวันนี้ทางกุนซือแมวครับขอเล่นไปที่สกอร์ต่ำนะครับนะที่ 2.5 ครับฟันธงก็จบกันไปแล้วครับนะ3คู่ครับที่ทางกุนซือแมวครับเอามาฝากหน้าช่องทาง YouTube นะครับนะส่วนใครครับที่อยากได้บิล VP ของทางกุนซือแมวครับหรือเล่นบอลสดนะครับก็อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับตอนนี้เข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายครับก่อนจะจากกันไปครับทางกุนซือแมวก็ขอทุกคนโชคดีครับรับทรัพย์กันทั่วหน้านะวันนี้ทางกุนซือแมวครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ